บีเทรนด์ เดอะมอลล์กรุ๊ปชวนเปิดประสบการณ์อัปเดตเทรนด์ไอเทมสมาร์ทไลฟ์สไตล์ในงาน บีเทรนด์ Gadget Playground สองพันยี่สิบสี่ บีเทรนด์ บี อี ที อาร์ อี เอ็น ดี เดอะมอลล์กรุ๊ปแหล่งรวมสินค้าไลฟ์สไตล์ No ศูนย์จุดหนึ่ง One Stop Shopping for Creative Lifestyle Store ชวน ไอ ที Lover และคนรักไอเทมสมาร์ทไลฟ์สไตล์ร่วมเปิดประสบการณ์แห่งโลกเทคโนโลยี พร้อมสัมผัสนวัตกรรมสินค้าและไอเทมสุดล้ำในงาน บีเทรนด์ Gadget Playground สองพันยี่สิบสี่ บี อี ที อาร์ อี เอ็น ดี Gadget Playground สองพันยี่สิบสี่ พร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มค่าและกิจกรรมจากแบรนด์ชั้นนำที่สลับหมุนเวียนมาร่วมสร้างสีสันตลอดการจัดงาน ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ บี อี ที อาร์ อี เอ็น ดี The Mall The Mall Life Store ทุกสาขา เอ็มโพเรียม และพารากอนดีพาร์ตเมนต์สโตร์พิเศษ พบไฮไลท์เปิดตัวที่แรกกับแว่นตาพร้อมลำโพงในตัวจาก เจ บี แอล และสินค้า gadget ไลฟ์สไตล์ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉพาะที่ M Grand Hall ชั้น G The Mall Life Store บางแค และพบกับโปรโมชั่นจัดเต็มอีกครั้งระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ M Event Hall ชั้น B The Mall Life Store ท่าพระ งาน บีเทรนด์ Gadget Playground จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Beyond เปิดพื้นที่สำหรับคนรัก gadget มาร่วมอัปเดตเทรนด์ไอเทมมาสินค้าสมาร์ทสุดล้ำการันตีคุณภาพและความครบครันจากแบรนด์ดังระดับโลก รวบรวมไว้ให้พลพรรคคนรักไอทีได้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ gadget สุดอินเทรนด์เกมสเปคแรง เครื่องเขียนหลากดีไซน์ อุปกรณ์สำนักงานสุดสมาร์ท หนังสือยอดฮิต รวมถึงอุปกรณ์และของขวัญหลากสไตล์ ตอบโจทย์ trendy smart life ทุกไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัลแบบครบครัน ที่เหมาะสำหรับการใช้ชีวิตของคนยุคใหม่ ภายในงานได้เชิญหนุ่มสาวสมาร์ทไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ มาร่วมเปิดประสบการณ์สู่โลกแห่งเทคโนโลยี และอัปเดตไอเทมความครบครันของสินค้าภายในงาน อาทิ คุณคูเปอร์ภัทรพสิทธิ์ณสงขลา ดาราและพระเอกซีรีส์วายชื่อดัง คุณบีเวอร์พันสพลเจนสัพพกิจกุล คุณปลิ้มปิติสิริบริรักษ์และคุณธันวรส สิริธัญธนากูลสมาร์ทไลฟ์สายไฮเทครุ่นใหม่ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีโดยมีคุณรัชตะสุทธาพัฒานนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริหารสินค้าบีเทรนบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดมาร่วมต้อนรับณ เอ็ม Grand Hall ชั้น G เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางแค นอกจากนี้ บี อี ที อาร์ อี เอ็น ดี ยังได้จัดโปรโมชั่นสุดคุ้มค่าสินค้า gadget แบรนด์ดังเคาน์เตอร์ปกติลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมาชิกบัตร M Card รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทเพียงแลกคะแนนสะสม สี่ร้อย M Point พิเศษนักช็อป ห้า ท่านที่มียอดซื้อสูงสุดตลอดแคมเปญ รับฟรี ของรางวัลรวมมูลค่ากว่า หกหมื่น บาท สะสมยอดใช้จ่ายตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไปตลอดรายการ จากแบรนด์ เอ ไอ อาร์ ดับเบิลยู เอช อี E L P A N D O กามิน สมาชิกบัตรเครดิตลดเพิ่ม คะแนนสะสม เครดิตเงินคืนรวมสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการแบ่งชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้นนาน สิบ เดือนกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ พิเศษเฉพาะที่ M Grand Hall ชั้น G เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางแค ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบไฮไลท์เปิดตัวก่อนใครที่แรกกับแว่นตาพร้อม ลำโพงในตัวจาก เจ บี แอล พร้อมด้วยโปรโมชั่นสินค้า gadget ไลฟ์สไตล์ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และโปรโมชั่นสุด exclusive ภายในงาน รับสิทธิ์ซื้อกล่องสุ่ม ยู พี เอส อี ที Duck จำนวน หนึ่ง กล่องมูลค่า ห้าร้อยห้าสิบ บาท เมื่อซื้อสินค้าภายในงานครบ ห้าพัน บาทขึ้นไป ใบเสร็จและพบกับสินค้านาทีทองแบบคุ้มเวอร์ กับอุปกรณ์ gadget ราคาเริ่มต้นเพียง เก้าสิบเก้า บาทกับช่วงเวลานาทีทองในวันจันทร์ศุกร์จำนวน สอง รอบ วันในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีและเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีและในวันเสาร์อาทิตย์จำนวน สาม รอบ วันในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีและเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมพิเศษ ร่วมสนุกหมุนกาชาปองและรับของ สมนาคุณจากแบรนด์เมื่อซื้อสินค้าภายในงานสำหรับสมาชิก M-Card ซื้อครบ หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไป ใบเสร็จและสำหรับลูกค้าทั่วไปซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไป ใบเสร็จและชวนมาเป็นส่วนหนึ่งในการท่องโลกเมตาเวิร์สไปกับเครื่องเล่น วี อาร์ สุดตื่นเต้นจำลองการเล่นเสมือนเครื่องเล่นจริงในสวนสนุก พร้อมด้วยกิจกรรมอีกมากมายภายในงานสัมผัสความครบครันของหลากหลายไอเทมสินค้าไฮเทค ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์สาย tech lover พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษกับแคมเปญ บีเทรน Gadget Playground สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ บี อี ที อาร์ อี เอ็น ดี The Mall The Mall Life Store ทุกสาขา เอ็มโพเรียมและพารากอนดีพาร์ตเมนต์สโตร์และสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook เบเทรน T H A I L A N D H T T P colon slash slash facebook dot com slash เบเทรนไทยแลนด์